ครับมื้อนี้ก็มาตลาดเด้อครับเด้อ
เอาพริกน้ำจาก
มาตลาดสดสารคาม
พริกเขียว20 บาท
อันไหนเนี่ย เอาพริกบ่ หมึกนาวเดี๋ยวเอาบ่ ฮะ เลือกแล้วบ่ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายครับเพราะว่ามันก็วันที่3แล้วเนาะครับ3มกราแล้ว
บ่ค่อยพอกัน พอกันแม่เราไปใส่
มันนี่ไปซื้อ ไปทางไหน ของขายก็บ่หลายปานใดครับมื้อนี้เพราะว่าแม่ค้าก็หยุดเนาะครับเนาะหัวแต่หยุดมื้อนี้แหละครับเมื่อวานก็ยังขายอยู่ คนบ่ค่อยหลายหรือว่ามาสวยนะครับเนาะอาจจะสวยแล้วนะครับ
เหมารถไปไม่เป็นหยัง
นี่คือตลาดมหาสารคามเอาใกล้บ้านก็มีครับผม
ตัวละ80จ้า
นี่หยังนี่แม่
เป็ด
อ๋อ บ้านไก่ไอ้บ้าน
เป็ดบ้าน
อ๋อ นกเป็ดนะครับนกเป็ด
เอาลวดเอามาเอา
ในซอยนี้ก็เป็นผักเป็นของบ้านๆนะครับเนาะส่วนใหญ่เป็นของบ้านมีสมงัวสมหมู เห็ด ผลแม่บ้านย่างหนุ่มๆไปแล้ว
มันบ่นี่ก็บาท เออนั่นแหละ
ของมันบ้านหลายครับผมแม่ค้าแม่ขายก็มานั่งขายนะครับเนาะชาวบ้านชาวช่องเรา ได้หยังก็มาขายบ่ว่าจะเป็นสายบัว ผักอิหยังที่ปลูกเอง
จับแจ๊บไปนี่ คือไม่ใช่
ทางพุ่นกับแม่ค้าบ่ค่อยหลายคือเฮามาสวย
มื้อนี้บ่ค่อยหลายเพราะเขาเจ้าบ่ทันเปิดอีหลี
เออมัน
เปิดเป็นบางร้าน
ยังหยุดอยู่เนาะ อืม ร้านค้ายังหยุดหลายอยู่
ออกเบอร์8ค่ะ
ไอ้จับแจ๊บได้ ผัวมันนั่นแหละ ฮะคือผัวมัน โอ้ย มือนั้นหนาว่าสมชื่อจับแจ๊บได้ไงจับแจ๊บกับจุบจิบว่ะ
โอ้แถวหานี่เนี่ย
ไปยัง
ไปหาย่องเขาได้ว่าบัก
อันนี้ชื่ออะไรแบบจุบจิบ
<laughs> หาบอกพื้นเขา <laughs> ดีนะครับทางนี้ผักหลายครับผม ผักบ้านๆเฮานะครับ เข้าไปในนี้ก็เป็น
แต่ก็ย่างไปทางคุณไปกับของหลาย
นี่เป็นของบ้านๆนะครับบ่ว่าจะเป็นมะละกอบ่ว่าจะเป็นมะถั่ว ผักคะน้าผักกาดขาวหลายๆอย่างนะครับ ของบ้านๆก็หลายของซื้อมาขายต่อก็มี เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ของบ้านเฮาของยายขาย
วันศุกร์ก็มีเลย
ตลาดใดฮะ อ๋อ สมนะสมบ่เอาบ่สมต้องคือมาวัดหาสม นี่ก็ร้านขายหมู ขายหมูขายผัก
เออย่างไปอีก
นี่ครับเวลาจัดงานอยู่จัดอยู่ถนนเสร็จนี่แหละครับ งานอยู่นะครับ ต้นหอมไหมคือต้นงี้เถอะ ต้องลบรถพุ่นนะ ฮะ ทางนี้ไม่มีหยังวะ ทางนี้ก็ไม่มีหยังแล้วนะครับ แล้วครับพอตลาดสด โอ้ปลาทูแม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ครับเข่งละ50 บาท
น้ำมีบ่ปลายี่
นี่ก็เป็นร้านขายหมู นี่ก็เป็นบักกอกนะครับ ไปใส่ตำบักหุ่ง ต้นของเจ้าของบ่แม่ คือหลายแท้
ลูกหลานนะ
อ๋อ ของลูกของหลาน แต่ละแม่บ้านไปทางใดล่ะ นี่เป็นตลาดสารคามนะครับเนาะ มาเบิ่ง แต่ละแม่บ้านไปทางใด แม่บ้านแห่งย่างตลาดย่างไว รีบๆๆๆเด้ครับ ทางนี้ก็เป็นตลาดสด นี่ก็เป็นไก่ เป็นเป็ด เป็นไก่ แต่ละแม่บ้านไปทางไหนล่ะบุญ ในนี่ก็เป็นตลาดสดเนาะครับ เดี๋ยวผมเดินกลับไปทางนี้ ทางนี้ของจะหลายกว่านะครับ เป็นผักเป็นหยัง มันครับ ผักที่สวยงามทั้งนั้นครับผม ซึ่งร้านค้าก็บ่ทันเปิดปานใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้พุ้นน่ะ เขาจะเปิด เริ่มเปิดว่า น่าจะเป็นมื้ออื่น หรือว่ามื้อฮื้อนะครับ เห็นว่ายังปิดอยู่หลายร้านนะครับ หมากกระดิ่ง หมากโง่งิ้ว มะระ แม่บ้านไปไสแล้วเนาะบัดนี้ ของบ่หลายปานใดเด้อ มื้อใดของหลายๆ จะพามาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ของก็บ่ปานใด อ้าว จราจรติดขัดแล้วทางนี้ ทางพุ้นก็มีแต่รถนะครับ มีพวกเสื้อผ้า เดี๋ยวผมจะบ่พาไปทางพุ้นดอกนะครับ ทางพุ้นก็จะบ่มีหยังปานใด นี่ก็ไก่นะครับไก่ผ่าทำให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องในเครื่องหยังออกให้เรียบร้อย ทางพี่ก็ แดดจักหน่อยนะครับเนาะย้อนแสงเด้อครับยางย้อนแสงตอนนี้ก็ได้ ทางพุ่นก็ร้านขายผลไม้รากไม้ เอ้าแม่บ้านไปทางใดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ แม่บ้านว่าสิซื้อส้มไปซื้อแล้ว นี่ล่ะก๋วยจั๊บร้านนี้แซ่บนะครับเนาะ เพลินเพชรนี่ครับผม เฮ็ดเส้นเองอิหยังเองหมด มื้อนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับมื้อนี้บ่ค่อย ของบ่ค่อยหลายนะครับเดี๋ยวมื้อใหม่จะมาเช้ากว่านี้ นี่ก็ออกตรงทางจอดรถแล้ว
25 25เลยจ้าขายดีป่ะแม่
อ๋อมัน อ๋อซื้อส้ม
25 25เลยจ้าเลือกเลย
ส้มเขียวหวาน
นี่จ้า25 บาท4 โล 100 จ้า
โล 25
วันนี้ลูกใหญ่โปรโมชั่นลูกใหญ่ในราคาเดียวเลย
โลละ25 บาทแต่ซื้อ4 โลเพิ่นลดให้100
จ้า
อย่าซื้อโลเดียวเด้อเสียเปรียบเราเด้อต้องซื้อ4 โล
สื่อซีโร่นะจ๊ะ
<laughs> แม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่นแถม
25 บาทจ้า วันนี้ลูกใหญ่โปรโมชั่นราคาเดียวคุณพี่25 บาท4 โล 100เลือกเลยซื้อวันนี้เรามีโปรโมชั่นยันพรุ่งนี้เด้อ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พรุ่งนี้เรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมดิบอกอีหลีมาเลย
<laughs>
มาเอาคู่มือ
จ้า จ้ามาเลยจ้าเพราะผิดหวังมืออน โปรโมชั่นพิเศษจ้า
อ๋อโปรโมชั่นพิเศษแถมคือเก่าอะเนาะ
จ้าอันนี้ 25 บาทจ้า
โล 25 บาทแต่ซื้อ4 โลเพิ่นลดให้เหลือ100เดียวครับผม
จ้า
อ๋อครับผม
โปรโมชั่นไหนเด้ ของแม่เปลือกหนาเปลือกหวาน
นี่ก็ขนมไข่หงส์ตรงนี้เป็นขนมไข่หงส์เนาะครับ ขนมบ้านๆขนมเฮ็ดเองเด้อครับนี่ขนมบ้านๆเฮา ทางนี้ก็ของทอดขนมบัวลอยขนม อิหยังก็ล่ะขนมดอกบัว ขนมไข่เต่า ทางนี้ก็ออกแล้วนะครับผม ออกแล้วจั่งใดก็ ขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อครับคลิปนี้ครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การรับชมขอบคุณครับขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้ครับผมขอบคุณครับ